มีภาพสวยด้วยนะ ยิ้ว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  บ๊ายบาย ไปแล้วครับ
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว แค่เนี้ย จิบจิบ สองขายังไหว สองแขนยังสู้ ทำให้โลกมันรู้ ว่าคนอย่างกู สู้ไม่เคยถอย
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาพอเล่ายิ้มยืนท่านสุนทรภู่ชิดบูรพัฒน์หยัดยืนอยากอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัว
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว แค่เนี้ย จิบจิบ สองขายังไหว สองแขนยังสู้ ทำให้โลกมันรู้ ว่าคนอย่างกู สู้ไม่เคยถอย
นี่ครับบรรยากาศ เอส ยู พี
ทุกคนนะ ทุกคน ทุกคนเวลาเรียกที่นี่เรียกว่า S U Station ห้ามเรียกตุ๊กห้ามเรียกตุ๊ก ครับ
ครับ อันนี้เป็นเรือนะฮะ เรือคายักนะครับ อยู่ที่ S S U P นะครับ ที่ปทุมธานีนะครับ เราพาอันนะฮะเข้า ผู้เข้าประกวดนะฮะ ชายแมนนะฮะ นะฮะวันที่ ยี่สิบหก เราจะตัดสินกันที่เรือมองามวงวานครับผม อันนี้ อันนี้เป็นเรือนะครับ เรือคายักนะฮะ เรือคายักสวยงามมาก นี่ครับใครจะมาเที่ยวก็ได้นะครับพายเรือคายักนะครับพายเรือคายัก นี่ครับพายเรือคายักนะครับ บริการ ท่านละท่านละท่านละเลยนะครับ เรือคายักเรา เนี่ยอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ ไม่ใช่ปากเกร็ดนะครับ ปทุมธานีนะครับ นี่ครับ เราจะมาพายกันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มันเป็นท่าเรือด้วยตรงนี้นะครับ สวยงามมาก เนี่ยครับวิวบรรยากาศวิวบรรยากาศท่าเรือนะครับ โอ้ย โอ้โหยบยับยบยับ จับไปนะ พี่อันนี้ก็เป็นเป็นออฟฟิศของ ขึ้นไปได้ไหม
อ่าเรื่องไม่อนุญาตขึ้น
ไม่อนุญาตขึ้นไป
ไม่บายใจก็ไปนั่งอยู่ชายลีไปแลห้อยแลเล สบายสบาย เห็นเลแล้วมันบายใจ ยังดีกว่าเห็นหน้า
ไปข้างหน้า เท้ามาแทนที่เข่า แล้วยืนขึ้นได้ปุ๊บถ่าย นะคะ โอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวให้น้าออดช่วยแนะนำว่าใครควรจะเอาบอร์ดไหนนะคะ ลงใครพร้อมลงได้เลยค่ะ
เจ้าพระยานะครับ ความสวยงาม อันนี้เป็นเรือลากลากทรายนะครับ เป็นเรือลากทราย
ต้องการบ้านเรา เริ่มแล้ว โดยมีพี่เตยฉีดน้ำผมให้ก่อนค่ะ ต้องการ ไอโทเนียเป็นยังไง เป็นนางสงกรานต์ไง อันนี้คือนางสงกรานต์ตัวจริงจ้า
อ้าว จะลงเรือไปคายักแล้วนะคะ หนุ่มหล่อๆ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย แรงเกิน พื้นเป็นไรไหมอ่ะ พื้นแตกไหม เอาไปถอดรองเท้าเหรอ
เริ่มจากหัววันเลยคนแรกเลยวันนี้ เปิดทริป
มันเป็นลางแล้วว่าแคมเปญ วันเนี้ย
เนี่ยมันลึกนะทุกคนดูดิ
เอออย่าแหกสิ
เอาเหรอ
เธอหมอกระเป๋าเข้าค่ะ
หมอกระเป๋า
เลย
แล้วผมคิดว่า ผมว่าพูดไว้แล้วว่าผมไม่ได้แผลแน่เลยได้จริง
ดีนะที่มันไกลหัวใจ
ใช่พี่แต่มันก็เจ็บ
ใกล้ค่ะเพราะมันยกขึ้นมาหมด
นี่พี่ใกล้แล้ว
ไม่ได้ เออพลิกไปได้นะ
พูดอย่างนี้แหละบาดผมที่อยู่ใต้น้ำ
นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สวยงามมาก
อ๋อยี่สิบหกใช่ไหม
โตโย่นะครับโตโย่ นี่ครับวิวธรรมชาตินะครับวันนี้ นี่ครับสวยงามมากครับโอ้ยเก็บขยะกัน สวยเนาะ นี่เขาเรียกเรือยอชต์เนาะ
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาพอเล่ายิ้มยืน
เท่จริงเลยคนนี้จะเท่อะไรกันขนาดนี้ ยอดจริงๆเลยอย่างนี้ก็ดูดีทุกลีลาเท่จริงๆเลยคนนี้จะเท่อะไรกันสนักหนาเท่จังเลยตอนบอกลาก็เลยต้องยอมให้ไป ฉันไม่เคยเจอคนไหนที่เขาเหมือนเธออย่างนี้เรื่องร้ายแรงขนาดนี้ยังทำได้น่าดู พูดว่าลาก็ ยังสวยทำงั้นได้ไงไม่รู้ ฉันได้เพียงแต่มองดูโกรธเธอไม่ลงจริงๆ ขนาดจะมาเลิกลากัน ก็ยังดูดีสักปานนั้น
ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและ
ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมี
กว่าจะรู้ใจกัน มันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสน
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาพอเล่ายิ้มยืนท่านสุนทรภู่ชิดบูรพัฒน์อยากยืนอยากออบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัว
อีกกล้องหนึ่งอีกกล้องหนึ่งอีกกล้องหนึ่ง อีกกล้องหนึ่งอีกกล้องหนึ่งครับ
อีกกล้องหนึ่ง